บทเรียนวิชาสังคมศึกษาชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ หลักธรรมของศาสนาต่างๆ ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
ทีนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เรามาดูจุดประสงค์กันก่อนว่ามีอะไรบ้าง เราจะเรียนไปเพื่ออะไรนะคะ ข้อที่1นะคะ ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของศาสนาที่ตนนับถือได้ ข้อที่2ปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนของศาสนาที่ตนนับถือ เพื่ออยู่ร่วมกันเป็นชาติได้อย่างสมานฉันท์นะคะ ทีนี้ในสังคมไทยนะคะ ศาสนาพุทธนะคะเป็นศาสนาประจำชาติก็จริงแต่ว่าจะมีคนจำนวนหนึ่งนะคะที่อยู่ในประเทศนะคะนับถือศาสนาอื่นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพราหมณ์ ฮินดูศาสนา คริสต์และก็ศาสนาอิสลามนะคะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงศาสนาแรกกันก็คือ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะ หลักธรรมแรกนะคะของศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็จะยกตัวอย่างหลักธรรมข้อแรกก็คือหลักธรรม10ประการนะคะ อย่างแรกนะคะ ประการแรกก็คือทฤติค่ะทฤติก็คือความพึงพอใจในสิ่งที่มีค่ะ ข้อที่2นะคะกะสมานะคะกะสมาก็คือความอดทนอดกลั้นนะคะในสิ่งที่ตนเองยังพบเจอแล้วก็ยังทำอยู่นะคะ จะคล้ายๆกับศาสนาพุทธเหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะว่าศาสนาพุทธกับอิสลามเนี่ยรับอิทธิพลมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีความสอดคล้องกันนะคะมาตั้งแต่อดีตกาลนะคะ ข้อที่3นะคะธรรมะนั่นก็คือความข่มใจค่ะ ข้อที่4นะคะอาสเตยะนะคะก็คือการไม่กระทำเยี่ยงโจรนะคะ หรือง่ายๆก็คือการไม่ลักเล็กขโมยน้อยการไม่จี้ปล้นนั่นเองค่ะ ข้อที่5นะคะเสาจะก็คือการบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์ใจ การมีจิตใจที่บริสุทธิ์นะคะ แค่5ข้อนะคะก็ยังมีหลักที่คล้ายๆกับศาสนาพุทธนะคะ ที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นะคะ ต่อมาข้อที่6ค่ะ อินทรีนิคหะนะคะ ก็คือการสำรวมอินทรีย์ในร่างกายนะคะ อินทรีย์ในที่นี้นะคะหมายถึงกายวาจาใจหรือว่าสัมผัสทั้ง5หรือว่า ไม่ว่าจะเป็นทวารนะคะ หรือสิ่งต่างๆที่อยู่ในร่างกายนะคะ จะต้องสามารถควบคุมได้นะคะ ข้อที่7นะคะที่ก็คือความรู้การมีสติปัญญาค่ะข้อที่8นะคะวิทยาก็คือการที่มีความรู้ในที่นี้ก็คือปรัชญานั่นเองค่ะ ข้อที่7คือที่ปัญญานะคะ ข้อที่8คือ ปรัชญานะคะจำให้ได้นะคะ ข้อที่9นะคะสัตยะค่ะก็คือการมีความซื่อสัตย์ค่ะ ข้อที่ 10 นะคะอโกทะก็คือความไม่โกรธนั่นเองค่ะหลักธรรม 10 ประการนี้นะคะจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อที่จะควบคุมให้เราอยู่ในหลักของความเป็นจริงอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ในความตั้งมั่นนะคะอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงนั่นเองค่ะเพื่อที่จะควบคุมตนเองได้นะคะในหลัก10ประการนี้นะคะ หลักธรรมต่อมานะคะก็คืออาสมสี่ค่ะอาสมสี่ก็คือหลักปฏิบัตินะคะในแต่ละช่วงวัยของเขานั่นเองค่ะในช่วงวัยแรกนะคะก็คือพรหมจารีค่ะพรหมจารีนะคะก็คือการเป็นวัยที่กำลังศึกษาเล่าเรียนนั่นเองมาดูวัยที่2นะคะคฤหัสถ์ค่ะคฤหัสถ์นี่ก็คือวัยครองเรือนครองเรือนก็คือมีการแต่งงานเกิดขึ้นนะคะการมีครอบครัวนะคะเรียกว่าคฤหัสถ์ค่ะมาดูข้อที่3นะคะ วานบัตรนะคะวานบัตรในที่นี้ก็คือเป็นวัยที่ออกไปอยู่ในป่าเป็นวัยที่มีความสันโดษนั่นเองค่ะมาดูข้อที่4นะคะข้อสุดท้ายในอาสม4ก็คือสัญญาลีนะคะสัญญาสีนะคะในที่นี้ก็คือวัยสุดท้ายของชีวิตออกบวชหรือเป็นสัญญาสีนะคะบำเพ็ญเพียรในความหลุดพ้นนะคะหรือเรียกได้ว่าการละทางโลกนั่นเองเพื่อที่จะออกบวชอยู่ในหลักในศีลในธรรมนะคะ โดยรวมแล้วนะคะอาสมสี่ก็คือเป็นสิ่งที่การกระทำในแต่ละช่วงวัยของมนุษย์หรือว่าในช่วงวัยของทั้ง4วรรณะนั่นเองค่ะ ค่ะเรามาดูหลักธรรมต่อมาก็คือปรมาตมันและก็โมกขสะนะคะ หลักธรรมแรกนะคะก็คือปรมาตมันนะคะก็คือพลังธรรมชาติค่ะเป็นอมตะนะคะไม่มีเบื้องต้นและสิ้นสุดนั่นเองค่ะส่วนวิญญาณย่อยนะคะจะเรียกว่าอาตมันค่ะอาตมันนี้จะสามารถไปร่วมกับปรมาตมันได้นะคะเมื่อมีการบรรลุโมกขสะแล้วนั่นเองค่ะส่วนหลักธรรมข้อต่อมานะคะก็คือโมกขสะค่ะโมกขสะในที่นี้นะคะเป็นหลักธรรมที่ทำให้เกิดการหลุดพ้นจากจักรวรรดิแห่งชีวิตนะคะแล้วก็ด้วยทีนี้นะคะหลักธรรมนี้นะคะด้วยการนำอาตมันนะคะเป็นของตนเองเพื่อที่จะเข้าสู่ปาตมันนั่นเองค่ะหลักธรรมนี้นะคะสองหลักธรรมนี้น่ะจะมาคู่กันก็เหมือนกับเบญจศีลแล้วก็เบญจธรรมใช่ไหมคะ หลักธรรมข้อต่อมานะคะก็คือภควัตคีตานั่นเองค่ะภควัตคีตาในที่นี้นะคะอย่างแรกก็คือกรรมโยคะค่ะกรรมโยคะในที่นี้จะมีความหมายว่าการกระทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนค่ะข้อที่2นะคะ ชยานโยคะนะคะชยานโยคะนะคะก็คือการปฏิบัติเพื่อที่ทำให้เกิดความรู้แจ้งนะคะทำให้เกิดปัญหานะคะแล้วก็ข้อต่อมานะคะภักติโยคะนะคะก็คือความรักนะคะความภักดีนะคะแล้วก็มีจิตใจอุทิศนะคะต่อพระเจ้านะคะเพื่อที่จะนำไปสู่การหลุดพ้นนะคะ ต่อมานะคะเมื่อจบหลักธรรมแล้วนะคะในของศาสนาพราหมณ์ฮินดูทีนี้เรามาดูพิธีกรรมต่างๆที่สำคัญนะคะในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ พิธีกรรมแรกก็คือพิธีศาสตร์นั่นเองค่ะพิธีศาสตร์ในที่นี้นะคะจะเป็นพิธีทำบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะจะคล้ายๆกันใช่ไหมคะกับการทำบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะมาดูพิธีที่2ค่ะพิธีประจำบ้านนะคะเขาจะมีพิธีในการเริ่มศึกษาและก็พิธีแต่งงานเรียกว่าพิธีอุปนยันนะคะพิธีอุปนยันก็คือการที่จะเริ่มให้มีการเริ่มศึกษานะคะส่วนพิธีการแต่งงานเขาจะเรียกว่าพิธีวิวาหะนั่นเองค่ะแต่ละศาสนานะคะเขาจะมีพิธีคล้ายๆกันค่ะแต่ว่าจะมีชื่อเรียกหรือว่าการกระทำของแต่ละศาสนาจะไม่เหมือนกัน หรือว่าการปฏิบัติของแต่ละศาสนานะคะจะไม่เหมือนกันแต่จะมีความคล้ายๆกันนั่นเองค่ะคล้ายคลึงกันนะคะ ค่ะมาดูพิธีที่3นะคะจะเป็นข้อปฏิบัติที่เกี่ยวกับวรรณะนั่นเองค่ะวรรณะในศาสนาพราหมณ์จะมีอยู่4วรรณะใช่ไหมคะครูเอกขอทวนนิดนึงนะคะก็คือวรรณะพราหมณ์กษัตริย์แพทย์สูตรแต่ว่าถ้าเขามีการแต่งงานข้ามวรรณะก็จะกลายเป็นวรรณะจันทานก็คือเป็นวรรณะที่มีสังคมรังเกียจนะคะการปฏิบัติเกี่ยวกับวรรณะนะคะก็คือในความหมายในที่นี้ก็คือพราหมณ์กษัตริย์แพทย์สูตรแต่ละวรรณะนะคะจะมีการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันออกไปค่ะจึงจะต้องปฏิบัติตามวรรณะของตนเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานนะคะการแต่งกายของแต่ละวรรณะนะคะการแต่งงานเนี่ยกษัตริย์ก็จะอีกแบบหนึ่งแพทย์ก็จะแต่งงานอีกอย่างหนึ่งนะคะวรรณสูตรก็จะ แต่งงานไม่เหมือนกันนะคะส่วนการแต่งกายของแต่ละวรรณะนะคะก็จะไม่มีความเหมือนกันจะแตกต่างกันออกไปนะคะแล้วก็การดำเนินชีวิตของแต่ละวันของพวกเขานะคะในสี่วรรณะนี้นะคะก็จะไม่มีความเหมือนกันค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูพิธีที่ 4 ของ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะก็คือพิธีบูชาพระเจ้าเขามีวิธีบูชาพระเจ้ายังไงนะคะเขามีพระเจ้าหลายพระองค์ใช่ไหมคะในแต่ละวันนะคะจะมีการปฏิบัติต่างกันในเทศกาลต่างๆไม่ว่าจะเป็น งานศิวราตรีนะคะงานบูชาเจ้าแม่ลักษมีนะคะงานศิวราตรีนะคะจะเป็นงานที่บูชาพระศิวะนะคะก็คือแต่ละวันนะคะจะมี การร่วมประกอบพิธีบูชาพระศิวะนะคะจะเหมือนกับคล้ายๆกับ ศาสนาต่างๆจะมีการสวดมนต์นะคะต่างๆนะคะแล้วก็มีการร่วมประกอบพิธีร่วมด้วยนะคะส่วนบูชาเจ้าแม่ลักษมีนะคะก็คือเจ้าแม่ลักษมีนี่จะเป็นเจ้าแม่แห่งความโชคลาภและก็ความร่ำรวยนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละวันนะเนี่ยเขาจะมีการบูชาเทพเจ้าที่แตกต่างกันออกไปนะคะรวมไปถึงแต่ละวันนะด้วยนะคะ ค่ะมาดูหลักคำสอนของศาสนาต่อมานะคะก็คือศาสนาคริสต์นั่นเองนะคะหลักคำสอนในเรื่องแรกนะคะก็คือตรีเอกานุภาพนั่นเองนะคะก็คือหมายถึงการนับถือพระเจ้าพระองค์เดียวนะคะจะแบ่งเป็น3ภาคด้วยกันก็คือพระบิดาพระบุตรและก็พระจิตนะคะพระบิดาหมายถึงอะไรหมายถึงพระเจ้าซึ่งพระเจ้าคือใครคะพระเจ้าก็คือพระยะโฮวานั่นเองนะคะส่วนพระบุตรหมายถึงพระเยซูนะคะพระเยซูก็คือศาสดานั่นเองค่ะศาสดาในศาสนาคริสต์นะคะส่วนพระจิตนะคะพระจิตก็หมายถึงจิตวิญญาณนะคะจิตวิญญาณที่เป็นมีความบริสุทธิ์ในจิตใจของชาวคริสต์ที่มีหลักศรัทธานะคะเพราะฉะนั้นการนับถือพระเจ้าองค์เดียวที่แบ่งเป็น3ภาคก็คือพระบิดา พระบุตรและก็พระจิตนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูหลักคำสอนของศาสนาคริสต์ในหลักที่2นะคะก็คือหลักบัญญัติ10ประการมีอะไรบ้างนะคะข้อที่1นะคะนับถือพระเจ้าพระองค์เดียวนะคะก็คือพระยะโฮวานั่นเองคือพระเจ้าของเขานะคะก็คือพระเจ้าของบุคคลที่นับถือศาสนาคริสต์หรือคริสตชนนั่นเองนะคะข้อที่2นะคะ อย่าออกนามพระเจ้าโดยไม่มีเหตุผลเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องสูงนะคะเป็นผู้ที่เคารพนับถือนะคะส่วนข้อที่3นะคะถือวันพระเจ้าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ ส่วนข้อ4นะคะจงนับถือพระบิดามารดานะคะข้อที่5นะคะ อย่าฆ่าคนนั่นเองค่ะเมื่อเราศึกษามา5ข้อนี้ก่อนนะคะมันจะมีบางข้อใช่ไหมคะที่คล้ายๆกับหลักศีล5ของศาสนาพุทธนะคะแล้วก็ศาสนาพราหมณ์อยู่ด้วยนะคะ ต่อมาข้อที่6นะคะอย่าผิดประเวณีนะคะข้อที่7นะคะอย่าลักทรัพย์ ข้อที่8นะคะอย่าใส่ความนินทาว่าร้ายผู้อื่นข้อที่9อย่าคิดมิชอบข้อที่10อย่าโลภในสิ่งของผู้อื่น10ข้อนี้นะคะจะมีหลักที่คล้ายคลึงกันกับศาสนาพราหมณ์และก็ศาสนาพุทธด้วยนะคะเพราะว่าศาสนาแต่ละศาสนาจะสอนให้คนเป็นคนดีแล้วก็มีหลักปฏิบัติที่คล้ายคลึงกันนะคะจุดมุ่งหมายของแต่ละศาสนาก็จะคล้ายกันด้วยเพราะฉะนั้น หลักธรรมคำสอนของแต่ละศาสนาจะมีความคล้ายคลึงกันก็จะเป็นไม่ใช่เรื่องที่แปลกนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะหลักคำสอนเรื่องความรักนะคะศาสนาคริสต์นะคะเป็นศาสนาที่เน้นการสอนในเรื่องความรักเป็นอย่างมากนะคะ สอนให้ทุกคนรักกันนั่นเองนะคะศาสนาคริสต์นะคะเป็นศาสนาที่เชื่อว่า เป็นศาสนาแห่งความรักสอนให้รักพระเจ้าให้รักมนุษย์ด้วยกันและก็เหมือนกับรักตัวเองนั่นเองค่ะรักผู้อื่นให้เหมือนรักตัวเองรักพระเจ้าให้เหมือนรักตัวเองนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นศาสนานี้นะคะเขาจะเน้นย้ำในเรื่องของความรักค่ะ ส่วนอาณาจักรพระเจ้านะคะอาณาจักรพระเจ้าความหมายในที่นี้ก็คืออาณาจักรแห่งจิตใจที่มีพระเจ้าเป็นที่ยึดเหนี่ยวหรือว่าเป็นเป้าหมายนั่นเอง ต่อมานะคะเรามาดูพิธีกรรมที่สำคัญของศาสนาคริสต์นะคะหรือว่าคริสตศาสนานั่นเองค่ะพิธีแรกนะคะก็คือพิธีศีลจุ่มค่ะจะกระทำยังไงก็คือกระทำแก่ทารกแรกเกิดนะคะเมื่อเริ่มเข้ามาเป็นคริสตศาสนิกชนนะคะโดยใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์เทลงบนศีรษะเพื่อที่จะเป็นการล้างบาปนั่นเองค่ะข้อที่2ก็คือ ศีลล้างบาปหรือพิธีศีลล้างบาปนะคะเป็นพิธีที่ยืนยันตนว่ายอมรับในศาสนาคริสต์แล้วจริงนะคะก็คือเป็นพิธีที่ทำให้เรา ทราบว่าเขาจะยอมรับในศาสนาคริสต์หรือเขาเข้ามานับถือศาสนาคริสต์อย่างแท้จริงนะคะข้อที่3นะคะพิธีที่3ก็คือพิธี มหาสนิทนะคะศีลมหาสนิทก็คือ เป็นพิธีการรับประทานขนมปังดื่มเหล้าองุ่นเพื่อระลึกถึงพระเจ้าที่ทรงสละพระวรกายนะคะเพื่อมนุษย์จะให้หลุดพ้นจากบาปเพื่อที่พระองค์ให้ ช่วยเหลือมนุษย์ให้หลุดพ้นจากบาปนะคะศีลมหาสนิทนะคะความหมายที่แท้จริงก็คือการทำตนให้สนิทกับพระเจ้านะคะเพราะว่าเขาจะใช้ขนมปังนะคะแทนร่างกายของพระเจ้านะคะส่วนเหล้าองุ่นนะคะก็คือใช้แทนเป็นตัวแทนของเลือดของพระเจ้านั่นเองค่ะ ค่ะมาดูพิธีที่ 4 ของศาสนาคริสต์นะคะก็คือพิธีศีลสมรสนะคะการกระทำแก่ก็คือการกระทำแก่คู่บ่าวสาวก่อนที่เขาจะ มีการจดทะเบียนสมรสนั่นเองค่ะต่อมานะคะพิธีสารภาพบาปค่ะพิธีสารภาพบาปนะคะเขาจะต้องมีการทำต่อหน้าบาทหลวงเท่านั้นนะคะเพื่อที่จะเป็นการสารภาพบาปนะคะข้อที่ 6 ค่ะข้อที่ 6 ก็คือพิธีเจิมครั้งสุดท้ายนะคะก็คือจะทำแก่ผู้ป่วยนะคะจะต้องมีการกระทำให้แก่ผู้ป่วยก็คือเรียกว่าพิธีเจิมครั้งสุดท้ายนะคะ ส่วน พิธีเข้าบวชนะคะเป็นการบวชบุคคล ในบาทหลวงนะคะบาทหลวงใน ศาสนาคริสต์ก็คือนักบวชนั่นเองค่ะผู้ที่ถ่ายทอดความรู้หรือว่าหลักธรรมในศาสนาคริสต์ให้แก่คริสตศาสนิกชนนั่นเองค่ะ ค่ะต่อมานะคะเรามาดูหลักธรรมของศาสนาอิสลามค่ะศาสนาอิสลามนะคะเขาจะแบ่งหลักธรรมเป็น3หมวดหลักๆก็คือหลักธรรมเกี่ยวกับการศรัทธานะคะหลักธรรมเกี่ยวกับจริยธรรมนะคะหลักธรรมเกี่ยวกับการปฏิบัตินั่นเองค่ะมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ หลักธรรมแรกนะคะก็คือหลักธรรมเกี่ยวกับการศรัทธาหรือเรียกว่าศรัทธา6นั่นเองค่ะข้อแรกนะคะข้อที่1นะคะศรัทธาในพระอัลเลาะห์เพียงพระองค์เดียวจะต้องมีเพราะว่าเขามีพระเจ้าเพียงพระองค์เดียวนะคะแล้วก็ไม่มีนักบวชนะคะศาสนานี้ไม่มีนักบวชเพราะว่าเขาเชื่อว่าเขาสามารถติดต่อพระเจ้าได้ด้วยตนเองนะคะต่อมานะคะศรัทธาใน บรรดามลา อีกะนะคะก็คือมลาอิกะในที่นี้ก็คือเทวทูตนั่นเองค่ะข้อที่3นะคะศรัทธาในพระคัมภีร์ค่ะพระคัมภีร์ในศาสนาอิสลามก็คือคัมภีร์อัลกุรอานนั่นเองนะคะข้อต่อมานะคะข้อที่4ศรัทธาในบรรดาศาสนทูตค่ะข้อที่5นะคะศรัทธาในวันพิพากษาค่ะก็คือจะมีความเชื่อว่าโลกมีการเกิดและก็มีการดับไปนั่นเองค่ะศรัทธาในกฎกำหนดสภาวะการนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นเขาเรียกว่าศรัทธา6จะเป็นหลักธรรมหลักศรัทธาในศาสนาอิสลามนะคะ ต่อมานะคะหลักจริยธรรมนั่นเองค่ะจริยธรรมนะคะหลักจริยธรรมของศาสนาอิสลามได้สอนไว้ว่าในการดำเนินชีวิตนะคะจงเลือกสรรเฉพาะสิ่งที่ดีอันเป็นที่ยอมรับของสังคมไทยนะคะจงทำตนให้เป็นผู้ดำรงอยู่ในศีลในธรรมนะคะแล้วก็พัฒนาตนเองไปสู่การเป็นบุคคลที่มีบุคลิกที่ดีนะคะแล้วก็เป็นบุคคลที่รู้จักหน้าที่ของตนเองนะคะมีความซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นนะคะรวมไปถึงการปกป้องสิทธิของตนเองไม่ให้ผู้อื่นมาละเมิดเบียดเบียนนะคะแล้วก็ไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นอีกด้วยนะคะรวมไปถึงการเสียสละไม่เห็นแก่ตัวนะคะทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็คือเป็นคุณสมบัติของผู้ที่มีจริยธรรมในหลักธรรมของศาสนาอิสลามในข้อนี้นะคะก็จะมีความคล้ายๆคลึงกันกับหลักศาสนาคริสต์และก็ศาสนาพราหมณ์ฮินดูอยู่ใช่ไหมคะก็คือการไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นนั่นเองค่ะ หลักธรรมต่อมานะคะเป็นหลักปฏิบัติค่ะปฏิบัติคืออะไรบ้างนะคะข้อแรกนะคะก็คือการปฏิบัติตนยอมรับว่าอัลเลาะห์เป็นพระเจ้าเพียงพระองค์เดียว ข้อที่2นะคะละหมาด5เวลานะคะวันละ5ครั้งนะคะ5ครั้งในที่นี้ก็คือตอนเช้านะคะตอนกลางวันนะคะตอนช่วงประมาณบ่ายแล้วก็ตอนเย็นนะคะตอนเย็นแล้วก็ตอนค่ำอีกนะคะรวมเป็น5ครั้งนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะข้อที่3นะคะ การถือศีลอดค่ะในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่มีเทศกาลเขาเรียกว่าเดือนรอมฎอนนะคะก็คือเป็นช่วงถือศีลอดนั่นเองของ ชาวอิสลามหรือว่า ชาวมุสลิมนะคะ ก็คือหมายถึงการที่งดหรือเว้นการบริโภคอาหารทำไมถึงมีการงดหรือเว้นบริโภคอาหารเพื่อที่จะเป็นการฝึกความอดทนนั่นเองค่ะว่าเราจะมีความอดทนได้มากน้อยแค่ไหนทำไมถึงอดอาหารไม่กินเลยหรือไม่ใช่ว่าไม่กินเลยแต่ จะไม่กินอาหารจะไม่มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายในตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นนั่นเองค่ะต่อมานะคะข้อที่4ค่ะ การบริจาคซะกาตนะคะซะกาตในที่นี้ก็คือการบริจาคทานหรือว่าบริจาคทรัพย์ที่ได้มาด้วยความสุจริตแก่ผู้ที่ควรที่จะได้รับซะกาตนั่นเองค่ะ ข้อที่5นะคะเป็น ประกอบพิธีฮัจญ์ พิธีฮัจญ์สามารถประกอบได้ที่ไหนก็คือ ณบริเวณเมืองเมกกะนะคะที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะชาวอิสลามนะคะเขาจะต้องไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียที่เมืองเมกกะนั่นเองค่ะเมื่อเราพูดถึงศาสนาทั้ง4ศาสนานะคะไม่ว่าจะเป็นพุทธพราหมณ์คริสต์และก็อิสลามนะคะ แต่ละศาสนานะคะเขาจะมีความสอดคล้องกันหลักคำสอนสอดคล้องกัน อยู่นะคะเพราะว่าเป้าหมายในการสอนหลักธรรมของแต่ละศาสนานะคะจะมีเป้าหมายเดียวกันก็คือสอนให้ทุกคนเป็นคนดีนะคะ ไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นนะคะจะมีอยู่5ข้อด้วยกันที่ครูเอสรุปให้ฟังที่มีความคล้ายกันก็คือ การทำความดีละเว้นความชั่วนะคะข้อที่2นะคะการแสดงความรักความเมตตาและก็การเสียสละนะคะข้อที่3นะคะการเสียสละเพื่อมนุษย์นะคะเพื่อเพื่อนมนุษย์นะคะข้อที่4นะคะการพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นและก็มีความขยันหมั่นเพียรนะคะข้อที่5นะคะสอนให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขนะคะไม่เบียดเบียนกันนะคะทั้ง3ศาสนาที่ครูเอได้กล่าวมานี้ยังไม่รวมศาสนาพุทธนะคะเขามีหลักธรรมแค่นี้หรือไม่เขาไม่ได้มีหลักธรรมแค่นี้ค่ะแต่ครูเอจะยกตัวอย่างหลักธรรมที่สำคัญมาแค่ เป็นตัวอย่างนะคะเพราะว่าแต่ละศาสนาเขาจะมีหลักธรรมอยู่เยอะมากนะคะ ทีนี้นะคะครูเอจะพาพวกเราไปทำแบบทดสอบกันนะคะ มาดูข้อที่1ค่ะ คำถามมีอยู่ว่านะคะหลักปฏิบัติ5ประการของศาสนาอิสลามข้อใดจะต้องไปประกอบพิธีที่เมืองเมกกะนะคะที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะข้อกอไก่พิธีบริจาคซะกาตขอไข่ การถือศีลอดคอควายพิธีฮัจญ์คำตอบในข้อนี้นะคะที่จะต้องไป ประกอบพิธีที่เมืองเมกกะก็คือพิธีฮัจญ์นั่นเองค่ะข้อคอควายนะคะ ค่ะมาดูข้อที่2นะคะหลักศรัทธา6ประการเป็นหลักธรรมของศาสนาใด กอไก่นะคะศาสนาอิสลามขอไข่ศาสนาคริสต์คอควายศาสนาพุทธคำตอบในข้อนี้นะคะหลักศรัทธา6ก็คือเป็นของศาสนาอิสลามนั่นเองค่ะ ข้อต่อมานะคะข้อที่3นะคะหลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์นะคะคือข้อใดกอไก่อริยสัจ4ขอไข่หลักศรัทธา6ประการคอควายบัญญัติ10ประการคำตอบในข้อนี้ก็คือบัญญัติ10ประการคอควายนั่นเองนะคะ ข้อที่4นะคะข้อใดไม่ได้อยู่ในบัญญัติ10ประการของศาสนาคริสต์นะคะกอไก่อย่าลักทรัพย์อย่าผิดประเวณีขอไข่อย่าใส่ความนินทาอย่าคิดมิชอบคอควายจงนับถือบิดามารดาอย่าฆ่าสัตว์คำตอบทั้ง3ช้อยนี้นะคะจะคล้ายๆกันนะคะแต่ว่า ข้อที่ผิดนะคะที่ไม่มีในบัญญัติ10ประการก็คือข้อคอควายค่ะเขาจะมีแต่จงนับถือบิดาอย่าฆ่าคนนั่นเองค่ะไม่มีอย่าฆ่าสัตว์นะคะข้อนี้ก็คือข้อที่10ไม่มีอย่าฆ่าสัตว์ค่ะคอควายค่ะ ข้อที่5นะคะข้อสุดท้ายนะคะพิธีวิวาหะของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะเป็นคือพิธีใดกอไก่พิธีทำบุญให้แก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วขอไข่พิธีแต่งงานคอควายพิธีเริ่มการศึกษาคำตอบในข้อนี้นะคะพิธีวิวาหะของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะก็คือพิธีแต่งงานนั่นเองค่ะข้อที่2นะคะข้อขอไข่นะคะ เอาละค่ะเด็กๆสำหรับศาสนาพราหมณ์ฮินดูศาสนาคริสต์และก็อิสลามนะคะครูเอกเคยได้บอกไปว่าแต่ละศาสนานะคะรวมไปถึงศาสนาพุทธด้วยนะคะเขาจะมีจุดประสงค์ก็คือ ให้ทุกคนเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมนะคะครูเอกขอย้ำอีกทีนะคะไม่มีศาสนาไหนที่ไม่อยากให้ทุกคนเป็นคนดีนะคะจุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายของแต่ละศาสนาย้ำให้ทุกคนเป็นคนดีนะคะไม่ว่าเราจะอยู่ในสังคมหรือว่าจะนับถือศาสนาใดก็ตามในสังคมนะคะเราสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขและอย่างได้อย่างสันติสุขนะคะโดยไม่แยกว่าคนนั้นศาสนานั้นคนนี้ศาสนานี้นะคะเราสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้นะคะเอาละค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูเอกก็ขอจบการสอนการเรียนรู้เพียงแค่นี้นะคะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะครูเอในครั้งหน้านะคะครูเอจะมาพบกับพวกเราในเรื่องอะไรคอยติดตามกันดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ